บทที่ 850 เจ้าคนเลว ด้วยการถอนหายใจแสงสีทองก็ส่องประกายในมือของแท้งซานและตรีศูลนกทะเลก็ปรากฏขึ้นจากอากาศ แม้ว่าสถานที่นี้จะไม่ใช่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดในเวลานี้ และถังซานก็ไม่ได้รับพรจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ฮั่วหลิงเอ๋อเป็นเพียงฐานการเพาะปลูกลำดับที่10เท่านั้น วงรัศมีสีทองพลิ้วไหวห่อหุ้มฮั่วหลิงเอ๋อไว้แน่น ขณะที่ฮั่วหลิงเอ๋อดิ้นรนอย่างหนัก สีชมพูบนผิวของเธอก็สดใสขึ้น คุณชอบผูกมัดไหมคุณเป็นคนเลว ฉัน ถังซานเพียงรู้สึกว่าเขาพูดไม่ออกในขณะนี้ เขามาที่ฮั่วหลิงเอ๋อและยกตรีศูลไว้ในมือ ตรงกลางของใบมีดง้าวของตรีศูลคือคริสตัลแห่งจักรวาลทะเลอันกว้างใหญ่ แท้งซานยื่นใบมีดง้าวไปข้างหน้าและกดไปที่หน้าผากของฮั่วหลิงเอ๋อพลังของเทพสมุทรที่อ่อนโยนกลายเป็นอากาศเย็นไหลเข้าสู่คิ้ว ฮั่วหลิงเอ๋อตัวสั่นอย่างชาญฉลาดและกระแสอากาศเย็นไหลลงมาจากหน้าผากของเธอไปยังร่างกายของเธอในทันที สติของเธอก็ชัดเจนขึ้นมากในทันใด แต่ถึงแม้เธอจะมีสติสัมปชัญญะแต่ก็ยังมีความเขินอายอยู่ในใจ ในฐานะเจ้าหญิงน้อยของเผ่าฮัวหลี่เธอถูกปฏิเสธเช่นนี้ อย่าเพิ่งถือนำทางพลังศักดิ์สิทธิ์ ถังซานกรนเบาๆปลุกฮั่วหลิงเอ๋อจากความขุ่นเคืองของเขา ในช่วงเวลานี้เองที่ประหลาดใจที่พบว่ากระแสลมเย็นที่ไหลเข้าสู่ร่างกายนั้นเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่จุดประกายพลังแห่งเลือดของมันเอง และพลังแห่งสายเลือดที่จุดไฟนี้ยังคงอ่อนโยน และที่สำคัญกว่านั้นลมหายใจเย็นเยือกนี้ยังคงหล่อเลี้ยงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา แม้ว่าจะมีความขุ่นเคืองอยู่ในใจ แต่สิ่งที่แท้งซานทำในเวลานี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเขาอย่างแท้จริงฮั่วหลิงเอ๋อไม่ได้โง่เขลาและนำไปสู่การบำรุงเลี้ยงโดยพลังของเทพสมุทร แท้งซานก็ทำอะไรไม่ถูกในหัวใจของเขาหันไปมองคทาวัลแคนซึ่งอยู่ไม่ไกล มีแสงศักดิ์สิทธิ์แอร์วบเข้ามาในดวงตาของเขา และโบกมือให้คทาวัลแคนอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้พุ่งเข้าหาเขาทันที ตามที่ผู้เฒ่ากล่าวหากคุณต้องการเปิดใช้งานพลังของคทาวัลแคนคุณต้องมีเลือดของเทพไฟ ในเวลานี้แท้งซานกำลังช่วยฮั่วหลิงเอ๋อเพื่อกระตุ้นสายเลือดของเขาและปรับปรุงอาณาจักรของเขา ทั้งสองนั้นเทียบเท่ากับการเชื่อมต่อกัน แผนก่อนหน้าของราชาลี่หยางคือการใช้พลังของสายเลือดของฮั่วหลิงเอ๋อเป็นสามีและภรรยา แต่ตอนนี้แท้งซานใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์โดยตรง คทาวัลแคนถูกกระตุ้นโดยยนต์มหายใจของแท้งซานและควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ที่ดีที่สร้างโดยพลังไฟมันปล่อยลมหายใจออกมาตามธรรมชาติ ความศักดิ์สิทธิ์ของถังซานไหลเวียนอยู่รอบคทาวัลแคนรักษาความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาไว้ เขายังได้รับการหล่อเลี้ยงโดยธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าแห่งไฟ ซึ่งทำให้จิตสำนึกของเขากระชับขึ้น และในขณะเดียวกันก็กระตุ้นสายเลือดของฟีนิกซ์เพลิงนรกให้เริ่มพัฒนาและปรับปรุง แม้แต่ของเหลวเพลิงฟ้าเจ็ดสีก็ยังได้รับผลกระทบจากคทาวัลแคนและเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ตอนนี้ดูเหมือนว่าแทงซานและขอฮั่วหลิงเอ๋อยืนเผชิญหน้ากันโดยมีตรีศูลนกเป็ดน้ำอยู่ตรงกลาง และตรีศูลนกทะเลพอดีกับหน้าผากของฝอฮั่วหลิงเอ๋อในเวลาเดียวกันแทงซานถือคทาวัลแคนในมืออื่นๆสัมผัสลมหายใจบนคทาวัลแคนและในขณะเดียวกันก็ช่วยให้คทาวัลแคนรักษาเสถียรภาพของพระเจ้า พวกมันถูกรักษาไว้อย่างประหลาด1 ชั่วโมงต่อมาเมื่อฮัวหลี่ผู้เฒ่ามาที่นี่เขาอดไม่ได้ที่จะตกใจเมื่อเห็นฉากตรงหน้า ในหัวใจของมันมันยอมจำนนในความสัมพันธ์ระหว่างฮั่วหลิงเอ๋อและแท้งซานความศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของแท้งซานและสถานะที่แท้จริงของเทพเจ้านั้นดึงดูดใจเผ่าฮัวหลี่มากเกินไป แต่ในเวลานี้เมื่อเห็นแท้งซานและฮั่วหลิงเอ๋อเผชิญหน้ากันในลักษณะนี้ ตอนแรกก็ตกใจแต่ในไม่ช้าก็รู้สึกถึงความสุขของคทาวัลแคนเอง แม้แต่ฮั่วหลิงเอ๋อก็ดูเหมือนจะดีขึ้น ผู้เฒ่าไม่ได้แสดงท่าทีลินอเลอร์ รู้สึกถึงการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่างพวกเขาอย่างระมัดระวัง และค่อยๆเข้าใจสิ่งที่ถังซานกำลังทำอยู่ บุคคลนี้ช่วยเหลือชนเผ่าฮัวหลี่อย่างแท้จริง สัมผัสของอารมณ์ค่อยๆเพิ่มขึ้นในหัวใจของผู้เฒ่า สำหรับมันลมหายใจธาตุไฟที่แท้งซานเกิดขึ้นจากคทาวัลแคนนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรอื่นในตระกูลฮัวหลี่และธาตุไฟไม่สามารถมีได้มากกว่านี้ แต่สิ่งที่แท้งซานนำมาสู่ตระกูลฮัวหลี่นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ฮัวหลิงเอ๋อเป็นอัจฉริยะคนแรกในเผ่าฮัวหลี่แต่หลังจากไปถึงอันดับที่10แล้ว เธอสามารถพึ่งพาการสะสมเพื่อปรับปรุงได้เท่านั้น ในเวลานี้ผู้เฒ่าพบว่าฮั่วหลิงเอ๋อมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วทั้งในด้านจิตสำนึกทางจิตวิญญาณและการเพาะปลูกของเธอเอง ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาสำหรับการฝึกฝนของเธอได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้พลังของแท้งซานยังมีความเป็นพระเจ้าและพลังของเทพสมุทรของเขายังคงช่วยฮั่วหลิงเอ๋อให้สร้างรัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในทะเลแห่งสติ ด้วยวิธีนี้มันจะมีประโยชน์มากสำหรับฮั่วหลิงเอ๋อที่จะถือคทาวัลแคนในอนาคต แท้งซานกล่าวก่อนหน้านี้ว่าพยายามแก้ปัญหาการสลายตัวของคทาวัลแคนสำหรับพวกเขา นั่นควรเป็นอย่างนั้น ตราบใดที่ฮั่วหลิงเอ๋อมีความศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อย ความเป็นไปได้ขององค์การยุบจะลดลงอย่างมากเมื่อถือคทาวัลแคนและเสริมและโต้ตอบไปมา ความขุ่นเคืองของฮั่วหลิงเอ๋อในเวลานี้หายไปนาน แทนที่ด้วยความปิติยินดี นั่นมาจากจิตวิญญาณเป็นการมีอยู่ของคุณลักษณะแห่งไฟ และเป็นคุณลักษณะแห่งไฟที่รุนแรงและรุนแรงที่สุด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดของชาวเฮาลี่เดือดทุกปี และพลังแห่งทะเลของแท้งซานไม่ใช่ธาตุน้ำบริสุทธิ์แต่มันสามารถดึงเอาความอ่อนโยนของน้ำออกมาได้อย่างเต็มที่ ในระดับสายเลือดความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นแต่ในระดับสติสัมปชัญญะมันเหมือนกับการตั้งครรภ์ที่ทำให้เย็นลงและทำให้ความร้อนสงบลง ฮั่วหลิงเอ๋อไม่เคยรู้สึกสบายใจในชีวิตมาก่อน ในขณะนี้รู้สึกว่าเพียงร่างกายของเขาอ่อนนุ่มเท่านั้น ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามีอาการสั่นเล็กน้อยและอาการชัก และการบรรเทาดังกล่าวทำให้ร่างกายของเขาดูระยิบระยับ ในฐานะราชาแห่งเทพรุ่นหนึ่งแท้งซานได้เห็นข้อบกพร่องของคนฮัวหลี่มานานแล้ว และไม่มีพระเจ้าที่แท้จริงที่จะปรับเปลี่ยนมัน ถ้าไฟของเผ่านี้รุนแรงเกินไปซึ่งจะทำให้จิตสำนึกของตระกูลฮัวหลี่ไม่เสถียร มิฉะนั้นมันสามารถอยู่ในอันดับที่10เท่านั้น และอายุการใช้งานสั้นกว่าโรงไฟฟ้าอันดับ10ปกติ สิ่งที่เขาทำเพื่อฮั่วหลิงเอ๋อในเวลานี้คือการสร้างสมดุลให้กับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง ซึ่งส่งผลต่อตัวเขาเองนอกจากนี้ยังมีผลของร่องรอยของพลังแห่งความโกลาหล ถังซานเองได้หลอมรวมหยินและหยางเสร็จแล้ว ความเข้าใจในด้านนี้ลึกซึ้งมาก จักรพรรดิเงินสีน้ำเงินแห่งความโกลาหลของเขาได้รับการอัปเกรดเป็นอันดับที่11พร้อมกับการฝึกฝนของเขา และเหมาะสมที่สุดที่จะปรับฮั่วหลิงเอ๋อในเวลานี้ฝนของฮั่วหลิงเอ๋อจะไม่เพิ่มขึ้นในทันที แต่ด้วยความช่วยเหลือของแท้งซานในครั้งนี้แม้จะไม่มีคทาวัลแคนมันก็จะแล่นได้อย่างราบรื่นเมื่อทะลุระดับที่11โดยไม่มีอุปสรรค และอายุยืนของฮั่วหลิงเอ๋อจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก พลังแห่งความโกลาหลของแท้งซานก็ถูกจำกัดดังนั้นเขาจึงสามารถเลือกที่จะช่วยปรมาจารย์แก้ปัญหานี้ได้เท่านั้น หากคุณต้องการแก้ไขความเจ็บป่วยของชาวฮัวหลี่อย่างแท้จริง คุณต้องให้กำเนิดเทพเจ้าแห่งไฟจริงๆการตั้งครรภ์นี้กินเวลา3ชั่วโมงและฮั่วหลิงเอ๋อก็ผอล้อออยหลับไปบนพื้นแล้ว คทาวัลแคนถูกแขวนไว้เหนือร่างกาย เปล่งแสงสว่างจางๆซึ่งตรงกับลมหายใจบนร่างกายเล็กน้อย แท้งซานนั่งไขว่ห้างต่อหน้าเธอทำสมาธิอย่างเงียบๆฟื้นฟูการบริโภคของเขาในเวลาเดียวกันมันยังดูดซับลมหายใจบริสุทธิ์ของคทาแห่งเทพอัคคีเพื่อเพิ่มพลังสายเลือดของฟีนิกซ์เพลิงอันตาย รวมถึงการเลี้ยงดูจักรพรรดิเงินคราม ผู้เฒ่าส่วนตัวอยู่ที่ประตูเพื่อปกป้องกฎหมายสำหรับเขา ในช่วง3ชั่วโมงที่ผ่านมาคทาวัลแคนได้ทรงตัวอย่างสมบูรณ์และเพิ่มขึ้น 30% ด้วยนี่เป็นประวัติการณ์ของชนเผ่าฮัวลี่ แม่นยำเพราะเขารู้สึกว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผู้เฒ่าเชื่อมั่นอย่างแท้จริงจากแท้งซาน บทที่ 851 ไปที่อาณาจักรดวงอาทิตย์และร่างกายของฮั่วหลิงเอ๋อนั้นถูกสร้างขึ้นโดยถังซาน ด้วยคำใบ้ของความเป็นพระเจ้าและเขาใช้ความเป็นพระเจ้าของเขาเพื่อนำทางความเป็นพระเจ้าของคทาของพระเจ้าอัคคีและจำลองมัน แม้ว่านี่ไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้จริงของเหล่าทวยเทพ แต่ด้วยการมีอยู่ของธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เมื่อฮั่วหลิงเอ๋อถือคทาวัลแคน ในอนาคตมันจะสามารถสร้างวัฏจักรของมันเองซึ่งจะช่วยลดการบริโภคอันศักดิ์สิทธิ์ของคทาวัลแคนยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการดำรงอยู่ของเทพเจ้านี้หากดาวมีวิวัฒนาการจริงๆในอนาคตฮั่วหลิงเอ๋ออาจสร้างพระเจ้าของเขาเองอย่างมีเหตุผล อาจกล่าวได้ว่าถังซานสร้างถนนสู่ท้องฟ้าสำหรับมัน แม้แต่ผู้เฒ่าก็ไม่สามารถรับรู้ทั้งหมดนี้ได้อย่างเต็มที่ แต่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความพยายามของแท้งซานมนุษย์คนนี้ช่วยเหลือเผ่าฮัวหลี่อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องขอสิ่งใดตอบแทน สัญญานี้คุ้มจริงๆ หลังจากที่ถังซานนั่งสมาธิอีก3 ชั่วโมง เขาก็ฟื้นคืนสติสำหรับเขานอกเหนือจากการปรับปรุงสายเลือดของนกฟีนิกซ์ไฟอมตอถอแล้ว สถานที่นี้ไม่เหมาะสำหรับเขาที่จะฝึกฝน ภายใต้การบำรุงเลี้ยงของคทาวัลแคนแบรนด์สายเลือดของฟินิกซ์ไฟอมตะได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับที่ 11 และยังมีร่องรอยของความเป็นพระเจ้าของวัลแคนอีกด้วย ให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของแท้งซานดีขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาลืมตาผู้เฒ่าก็มองไปทางขวาของเขา ฝ่าบาทพระองค์ทรงตื่นแล้วขอบคุณมาก ผู้เฒ่าลุกขึ้นยืนโค้งคำนับถังซานด้วยความเคารพ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ฉันแค่หวังว่าพวกขุนนางจะคอยดูและช่วยเหลือฉันในอนาคต และปฏิบัติตามสัญญา ใช่นี่เป็นเกียรติของตระกูลฮัวหลี่และเราจะปฏิบัติตามสัญญา ผู้เฒ่ากล่าวอย่างเคร่งขรึม แท้งซานเหลือบมองไปทางฮั่วหลิงเอ๋อและพูดว่า ฉันสร้างเทพธิดาสำหรับหลิงเอ๋อซึ่งจำลองเทพเจ้าแห่งไฟดังนั้นมันจะทำให้คทาของเทพเจ้าแห่งไฟคิดว่าเป็นเทพเจ้าแห่งไฟได้ในระดับหนึ่งถ้าจะยอมสละก็ควรปล่อยให้ถือคทาให้เร็วที่สุด ด้วยวิธีนี้จะสามารถเลื่อนระดับเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคต พร้อมกันด้วยในการควบคุมคทาของเทพเจ้าแห่งไฟก็เสถียรโดยข้าพเจ้าแล้ว ไม่ควรจะทำให้เทพสลายไปง่ายๆจะเป็นประโยชน์แก่ขุนนางโดยส่วนรวม เยี่ยมมากคุณสร้างเทพเจ้าสำหรับมันจริงๆแล้วฉันจะปล่อยให้มันเข้าครอบครองคทาโดยเร็วที่สุดและส่งตำแหน่งของหัวหน้าเผ่าฮัวหลี่ให้กับหลิงเอ๋อผู้เฒ่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้รู้สึกเล็กน้อยจริงๆแต่หลังจากการยืนยันของแท้งซานมันก็ชัดเจนขึ้น ถ้าไม่ใช่เพราะร่องรอยของความศักดิ์สิทธิ์ของวัลแคนนั้นคทาจะไม่ปกป้องฮั่วหลิงเอ๋อเหมือนตอนนี้ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันเป็นผู้ถือคทา ถังซานกล่าวว่า คุณหลิงเอ๋อต้องใช้เวลาพอสมควรในการซึมซับธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์ ฉันคาดว่าน่าจะอย่างน้อย3 วัน มากสุด7 วันอย่ารบกวนเลยปล่อยให้ดูดซับได้ดีหลังจากนั้นเป็นการดีที่สุดที่จะปล่อยให้เขาล่าถอยไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเพื่อรวบรวมธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์เพื่อปรับปรุงการฝึกฝนของตนเอง ใช่ ทัศนคติของผู้เฒ่าที่มีต่อถังซานมีความเคารพมากขึ้นเรื่อยๆ แท้งซานยิ้มและพูดว่า ภารกิจของฉันเสร็จสิ้นแล้วฉันพร้อมที่จะไปแล้วในอนาคตหากดาวฟ้าหลันสามารถกลายเป็นอาณาจักรเทพได้จริงวัลแคนในอาณาจักรเทพจะมาจากเผ่าฮัวหลี่แน่นอน คุณจะไปตอนนี้เลยหรือผู้เฒ่าตกตะลึง แท้งซานพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า ฉันยังมีหลายสิ่งที่ต้องทำอย่างไรก็ตามผู้เฒ่าคุณรู้ไหมว่ามีเผ่าพันธุ์อื่นเช่นคุณในทะเลหรือที่อื่นในดาวฟ้าหลันหรือไม่ อิทธิพลของทวีปนางฟ้านั้นทรงพลังในบางแง่มุม ผู้เฒ่าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ฉันรู้ว่ามีไม่กี่แห่งที่แย่น้อยกว่าคือทะเลเหลืองที่สกปรกและผีชิงไห่ แค่สองสถานที่นี้เท่านั้นที่เป็นสถานที่เก็บศพและวิญญาณ เพียงเล็กน้อยแปลกแต่พื้นที่ยังเล็กอยู่ไม่สามารถเทียบได้กับเราที่นี่ มีสองแห่งที่สามารถเทียบเคียงได้กับเราในแง่ของระดับพลังงาน หนึ่งคือทะเลสีเขียวแห่งชีวิตทางตะวันออกเฉียงใต้ อีกแห่งคือทะเลศักดิ์สิทธิ์ภาคใต้ หัวใจของแท้งซานสั่นเล็กน้อยเขาไม่สนใจทะเลเหลืองที่สกปรกและผีชิงไห่มากนัก ด้วยการหายตัวไปของโรคระบาดในทะเล ทะเลเชิงลบขนาดเล็กทั้งสองนี้ควรค่อยๆลดลงหรือหายไปด้วยซ้ำแต่เขาสนใจทะเลสีเขียวแห่งชีวิตและทะเลศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก หากสถานที่ทั้งสองแห่งนี้สามารถให้แรงบันดาลใจแก่ฉันได้เช่นด้านแมกมาชีไห่ นั่นเป็นสถานการณ์ที่ดีทีเดียว คุณทราบตำแหน่งที่แท้จริงของทะเลสีเขียวแห่งชีวิตและทะเลศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ผู้เฒ่าส่ายหัวและพูดว่า นี่ไม่ชัดเจนฉันเพิ่งรู้ว่าพวกมันมีอยู่จริง แต่ละครนั้นมีชีวิตเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างทรงพลัง ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยหากเป็นเช่นนี้คงจะลำบากใจมากกว่ามหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขตครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและหาได้ยากในพื้นที่กว้างใหญ่เช่นนี้ แม้ว่าเขาจะเป็นเทพแห่งท้องทะเลและสามารถระดมพลกลุ่มทะเลเพื่อค้นหามันได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาตอนนี้สิ่งที่เขาขาดมากที่สุดคือเวลา อย่างไรก็ตามผ่านการปฐมนิเทศในเผ่าเฮาลี่ในครั้งนี้เขายังคงมีแรงบันดาลใจที่ดีและความคิดเดิมของเขาก็สามารถเริ่มนำไปใช้ได้ โอเคขอบคุณงั้นฉันไปละถ้ามีโอกาสฉันจะไปเยี่ยมอีกแน่นอน แต่ถ้ามาหรือไม่มาฉันจะส่งต่อมิตรภาพระหว่างมนุษย์และเผ่าฮัวหลี่ให้กับมนุษย์อย่างแน่นอน โลกโปรดเชื่อในคำสัญญาของฉันวันหนึ่งในอนาคตมนุษย์จะเข้มแข็งเพียงพอแล้วขอให้ปรมาจารย์ปฏิบัติตามคำสัญญาของเขา ผู้เฒ่าโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวว่า เจ้าจะไม่มีวันลืมความช่วยเหลือจากตระกูลฮั่วหลี่ โปรดวางใจว่าตระกูลของเราจะรักษาสัญญาและปฏิบัติตามสัญญาอย่างแน่นอน กล่าวอำลาฮั่วฉอวนสัมผัสบรรยากาศที่ปลอดโปร่งในเมืองวัลแคน ถังซานไม่กล้าที่จะอยู่ต่อไปและจากไปอย่างเงียบๆด้วยความเฉลียวฉลาดอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาให้พรด้วยคทาวัลแคนชาวฮัวหลี่ไม่เพียงแต่จะไม่มีความเสี่ยงที่ธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะหายไป แต่จะได้รับประโยชน์จากมันและแข็งแกร่งขึ้นแทน สำหรับว่าฮั่วหลิงเอ๋อสามารถฝึกฝนจนถึงระดับจักรพรรดิในอนาคตได้หรือไม่ ก็ยังคงขึ้นอยู่กับโชคในระดับสูง เมื่อถังซานออกจากทะเลแดงแมกมาและกลับสู่อ้อมกอดของทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความร้อนและความแห้งแล้งก็ค่อยๆจางหายไปเขายังคงบินต่อไปในระยะไกลและหลังจากนั้นประมาณ1วันเขาก็พบเกาะหนึ่ง บนเกาะเล็กๆแห่งนี้แท้งซานพบสถานที่ลับและเริ่มสร้างวงเทเลพอร์ต เพื่อความปลอดภัยเขาไม่ได้สร้างชุดเทเลพอร์ตโดยตรงภายในเผ่าฮัวหลี่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น แม้ว่าตระกูลฮัวหลี่จะเชื่อได้ แต่ถ้าอาณาจักรริเช่นทำอะไรกับเผ่าฮัวหลี่ในอนาคตล่ะ การมองหาวงเทเลพอร์ตที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากใจเช่นกัน ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิยังต้องได้รับการเคารพ ในไม่ช้าแท้งซานก็สร้างวงกลมเทเลพอร์ตขึ้นมาและเขาก็วาร์ปกลับไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวทันที เมื่อเขาออกจากเผ่าฮัวหลี่เขาถามผู้เฒ่าเกี่ยวกับเสากระโดงในถ้ำซึ่งเป็นที่ตั้งของคทาวัลแคน นี่คือสมบัติ เป็นแร่หายากที่ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของวัลแคนมานับไม่ถ้วน สิ่งนี้ประกอบด้วยธาตุไฟที่บริสุทธิ์ที่สุด และยังมีร่องรอยของเทพเจ้าแห่งไฟอีกด้วย ซึ่งเหมาะสำหรับการบ่มเพาะพลังธาตุไฟ ราชาลี่หยางต้องแต่งงานกับชนเผ่าฮัวหลี่ก่อน เงื่อนไขที่เขาเสนอคือการใช้คทาของเทพเจ้าแห่งไฟเพื่อล่าถอยและฝึกฝนในถ้ำเป็นเวลา1 ปีเพื่อที่จะทะลวงไปสู่ระดับจักรพรรดิ เราสามารถจินตนาการได้ว่าทรัพยากรในถ้ำนั้นมีค่าเพียงใด น้ำทิพย์ดอกไม้ลี่หยางยินดีแลกเปลี่ยนเมล็ดพืชอธิปไตย2เมล็ด แม้ว่าการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดิอาจเป็นที่ปรารถนาสำหรับคทาวัลแคน แต่ความสามารถในการนำบางสิ่งบางอย่างในระดับนี้ออกมาแสดงให้เห็นว่าคุณลักษณะไฟในถ้ำที่มีคทาวัลแคนตั้งอยู่นั้นมีค่าเพียงใด นอกจากคทาวัลแคนเองนั่นคือพลังงานธาตุไฟที่ได้รับการหล่อเลี้ยงในถ้ำมานับไม่ถ้วน แร่เหล่านี้เป็นผลึกพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดโดยตรง มันอยู่ภายใต้อิทธิพลของธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของคทาวัลแคนซึ่งเป็นธาตุไฟที่เข้มข้นและบริสุทธิ์ที่สุดในแกนกลางของภูเขาวัลแคนที่ควบแน่น แท้งซานได้ปรับปรุงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาสำหรับคทาวัลแคนและความเมตตานี้โดยธรรมชาติจะไม่ตระหนี่เพื่อแลกกับแร่เหล็กทำให้เขาค่อนข้างมาก ถังซานกลับไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวเพียงเพื่อมอบคริสตัลวัลแคนเหล่านี้ให้กับนายน้อยเมยอ เพื่อที่เธอจะได้ใช้มันเพื่อปลูกฝังสายเลือดฟีนิกซ์ไฟอมตะของเธอเอง